5 ปัญหาขณะคลอดหากคนเป็นเนื้องอกในขณะตั้งครรภ์กิ๊ฟต้องบอกแบบนี้ว่าเมื่อเรารู้ 5 ปัญหานี้เผื่อเราจะมีวิธีในการแก้ปัญหาอย่าเพิ่งเครียดก่อนสำหรับคุณแม่ๆที่ใครหลายคนเป็นเนื้องอกในขณะตั้งครรภ์กิ๊ฟรู้ว่ามันสามารถยับยั้งได้แต่เราสามารถแก้ไขหรือหาช่องทางวิธีการรักษาได้นั่นเองเรามาดูกันเลยว่า 5 ปัญหาที่มีภาวะเสี่ยงในการคลอดของคนที่เป็นเนื้องอก ในมดลูกในขณะที่เราตั้งครรภ์เนี่ยมันจะเสี่ยงอะไรบ้างนั่นคือข้อที่ 1 ก่อนหน้านี้กิ๊บบอกไปก่อนคลอดอาจจะคลอดก่อนกำหนดซึ่งในขณะคลอดก็เป็นไปได้ที่เราจะมีเกิดการ น้ำคร่ำนะแต่ก่อนกำหนดนั่นเองหรือน้ำที่เดินออก ก่อนที่เราจะคลอดนั่นคือก่อนกำหนดนั่นเองนั่นคือข้อที่1เนาะและ2ภาวะนี้คือภาวะรกต่ำอาจจะทำให้แม่เองคนแม่เองเกิดการตกเลือดเลยทำให้เสี่ยงนะภาวะนี้อาจจะเสี่ยงถึงกรณีเสียชีวิตก็เป็นได้นะหรือภาวะอื่นใดที่มันจะแทรกซ้อนเข้ามาก็เป็นได้นั่นคือปัญหาที่2และปัญหาที่3สำหรับที่คนที่เป็นเนื้องอกเนาะปัญหาที่3นั่นก็คือกรณีที่มีรกต่ำแล้วอาจจะมี รกของทารกเองไม่สามารถลอกออกมาหรือลอกออกมาก่อนกำหนดกรณีที่3คือลอกออกมาก่อนกำหนดเหมือนกับที่คลอดก่อนกำหนดนั่นเองและเสี่ยงที่จะทำให้ทารกในครรภ์เกิดการเสียชีวิตได้ในครรภ์อันนี้คือเสี่ยงมากๆเลยนะถ้าใครเกิดอันนี้แต่ถ้าคุณหมอช่วยทันหรืออื่นใดก็อาจจะไม่มีปัญหาตรงนี้ก็ได้อย่าเพิ่งรีบร้อนหรือกังวลไปนั่นแต่ว่านี่คือปัญหาที่3เช่นเดียวกันที่คนเป็นเนื้องอกอาจจะเสี่ยงที่จะเจอได้นะคะเมื่อกรณีแบบนั้นแล้วปัญหาที่4ต่อมานั่นก็คือ ทารกในครรภ์อาจจะคลอดออกมาโดยท่าที่มันผิดปกติอาจจะออกมาแบบท่าขวางโดยปกติคนเราจะออกมาโดยอาจจะเป็นศีรษะที่ออกมาเนาะหรือบางคนอาจจะเท้าหรืออะไรก็ว่าไปแต่ถ้าออกมาทางท่าขวางมันก็มีโอกาสเป็นไปได้เพราะผลมาจากเนื้องอกนั่นเองและอาจจะแต่ถามว่าเด็กจะพิการไหมไม่ได้ส่งผลนะเกี่ยวกับเนื้องอกไม่ได้ส่งผลว่าเด็กจะพิการแต่แค่อยากจะบอกว่าการคลอดมันจะยากมากกว่าคนปกติอาจจะออกมาในท่าขวางนั่นเองนั่นคือข้อที่4และข้อที่5เหมือนอย่างที่บอกข้างต้นการคลอดของคนที่เป็นเนื้องอกมันจะค่อนข้างทำการคลอดได้ยากอาจจะคลอดธรรมชาติไม่ได้โดยอาจจะต้องนับวันในการผ่าตัดคลอดนั่นเองหรือพูดง่ายๆเป็นคนที่คลอดยากถ้าคนเป็นเนื้องอกนะดังนั้นแล้วถ้าใครที่เป็นเนื้องอกในขณะตั้งครรภ์ลองฟิกวันเวลาลองนัดหมอในการกรณีอาจจะเป็นการผ่าตัดในการคลอดก็ได้จะดีที่สุดเพราะว่าคุณไม่สามารถคลอดธรรมชาติได้เพราะมันอาจจะเกิดหลายๆอย่างซึ่งหากมีโรคติดหรืออื่นใดมันจะทำอันตรายทั้งแม่และลูกนั่นเองสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ